สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับเมื่อนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ว่ามันยังให้ผลผลิตดีบ่นะครับ ผมมันมีการแตกกอดีบ่นะครับ ผมและที่สำคัญนะครับ มันคุ้มค่าต่อการปลูกต่อการตัดในแต่ละรอบบ่นะครับ ผมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งแล้วก็สังเกตลักษณะสังเกตการแตกกอแตกนอแตกแหนงนะครับ ว่ามันมีการแตกดีบ่นะครับแล้วกับพี่น้องก็จะเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมอันนี้แหละครับคือหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งการแตกกอของมันนะครับ การแตกกอของหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนเนี่ยมันสิมีลักษณะคือจังกอตะไคร่นะครับนี่ครับทรงพุ่มเหมือนกับกอตะไคร้นะครับพี่น้องเปิดเดี๋ยวผมจะปิดเปิดพี่ให้เบิ้งนะครับ นี่ครับลักษณะคือจังกอตะไคร่นะครับ แต่ว่าเวลาปล่อยเป็นโดดมันก็จะสูงขึ้นคือจังหญ้าเนเปียนะครับ ที่สำคัญหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนี่ย อ่าใบมันสิหลายนะครับเพื่อเราสังเกตเบิ้งนะครับ อันนี้อายุเมื่อกี้ สัปดาห์นะครับ ตอนนี้นะครับมันใหญ่ซ่านะครับ เพราะว่าอีหยังเพราะว่าปัจจัยของความแรงนะครับของของน้ำที่มันมันมีบ่เพียงพอนะครับ ผมมันก็เลยเฮ็ดให้หญ้าของเฮานะครับ มีการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะช้านะครับ ผม อันนี้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับ เบิ้งการแตกกอนะครับ ผมขณะช่วงนี้นะครับ เป็นเดือนมกราคมนะครับ เดือนที่บ่มีฝน อ่าเลยนะครับฝนถิ่มช่วงมาหลายเดือนแล้วนะครับ มันยังมีการแตกกอ แตกนอ แตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมผมก็ต้องบอกก่อนเด้อหญ้าพันธุ์นี้นะครับอ่าเฮาต้องมีการดูแลรักษามันจักหน่อยนึงนะครับบ่ว่าปลูกแล้วก็สิปล่อยถิ่มทั่วทีบนะครับ ผมปลูกแล้วก็ต้องมีการดูแลรักษามันค่อนข้างที่จะ อ่าดีจักหน่อยนึงนะครับ มันค่อยสิให้ผลผลิตได้คุ้มค่านะครับ นี่แหละครับเบิ้งครับเบิ้งการแตกกอแตกนอพี่น้องเบิ้งข้างรอบข้างนะครับ รอบข้างนะก็จะเป็นลักษณะ ดินหรือสีนี่ค่อนข้างจะที่จะแห้งมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น อ่าแล้งมากๆนะครับพี่น้องแต่มาเบิ่งสวนเฮานะครับ ผมนี่แหละครับคือข้อดีของการดูแลรักษานะครับ คันเฮามีการดูแลรักษาดีนี่หญ้าของเฮานะครับก็สิให้ผลผลิตนะครับก็สิตอบโจทย์นะครับแล้วก็สิให้ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ครับก็จะมีการแตกกอค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผม แล้วบัดนี้พี่น้องหลายคนนะครับ ถามผมมาว่าให้น้ำจังใดนะครับ ให้น้ำจังใดเดี๋ยวผมสิหายางมาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือการให้น้ำนะครับ นี่ผมก็สิต่ออ่าน้ำมาจากคลองข้างๆนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าน้ำผมสูบมารักษาแบบใดนะครับพี่น้องก็จะได้เอาไปปรับใส่นะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องคิดคือจังผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเห็นอันใดดีนะครับ ก็เอาไปปรับใส่นะครับ มันก็สิเกิดประโยชน์ต่อสวนต่อฟาร์มของพี่น้องให้ได้หลายที่สุดนะครับนี่ครับต่อท่อท่อมาจากข้างๆนะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องดูดน้ำนะครับ ดูดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่องสูบน้ำนะครับ แต่ว่ากับเครื่องน้อยๆนะครับ ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็น มองที่เขากักเก็บเก็บน้ำไว้นะครับไว้ใส่พยายามหนาแรงจังสิแหละครับมันก็จะเป็นคลองน้ำนะครับผม นี่นี่ครับอันนี้คือเครื่องสูบน้ำที่ใส่นะครับกับใส่ธรรมดาของเฮาเนี่ยแหละครับสูบน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็สูบตามซ้ายไปเลยนะครับนี่แล้วก็ปล่อยลงลงแปลงไปเลยนะครับให้น้ำมันท่วมแปลงไปเลยนะครับผมผมสิพาไปเบิ่งการกักเก็บน้ำนะครับพี่น้องก็เอาไปประยุกต์ใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับ น้ำนี่ก็น่าจะอ่า ใส่ได้ตลอดแรงนะครับผมนี่น้ำก็สิยาวไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับการกักเก็บน้ำนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับของการที่เขามีน้ำเป็น อของเจ้าของนะครับมันก็จะ บริหารจัดการได้ง่ายนะครับขันพ่อน้องบ่มีน้ำมันก็ แน่นอนครับว่าการเริ่มเติบโตของพืชเนี่ยมันต้องอาศัยปัจจัยของน้ำนะครับเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วพ่อน้องก็ต้องมีการ ศึกษาเรียนรู้ก่อนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้กับพ่อกินกันนะครับถ้าพี่น้องถึงใจถ้าพี่น้องอยากหูอันใดพี่น้องก็คอมเมนต์มาสอบถามผมนะครับเดี๋ยวผมสิพยายามอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับผมแล้วก็สิเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคครับคลิปนี้กับพ่อกินกันนะครับขอบคุณครับ